สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับแท้ลแชนแนลครับปีย่าไงไบรยมจังครับวันนี้เรากลับมาเอมวีมั่งเนาะใช่หลังจากที่หมดโปรเจกต์คินพอร์ตก็มีเวลาเวลาให้ได้ทำอย่างอื่นบ้างนะคะอืมเสร็จสมบูรณ์สวยงามวันนี้เรามาพร้อมกับเอมวีตัวใหม่ซิงเกิลล่าสุดอื ของเกิร์ลกรุ๊ปที่ฉันรู้สึกว่าเฟียสที่สุดแล้วในไทยตอนนี้นะตอนนี้ใช่ไหมใช่เป็นสาวๆที่ไปไหนก็มีแต่คนกล่าวถึงอะ่ะอืมอืม แล้วเขาโตเป็นเขาโตขึ้นทุกวันด้วยนะในทุกๆซิงเกิลของเขาที่ออกมาพัฒนาการความโตเป็นสาวของเขาอะมันโตเป็นสาวขึ้นทุกวันเลยอะเลิศเรากำลังพูดถึงโฟร์อีฟค่ะใช่ซิลี่รวมาเด็กรุ่นเด็ก <c oughs> เด็ก,เด,ก,เ,ดกเด็กเจนเนี้ยเป็นลูกฉันได้เลยนะตาม <c oughs> พื้นที่ไหออะตามม <c oughs> ือทา้งพื้นที่ไนแล้นิที่ไคือเป็นลูกฉันได้เลยอ,ะอ่ะอะ เขามากับเอมวีชื่อว่าอะไรเธอบัตช่ต้องออกเสียงฮะบัตเช่ฉันเกลียดเนอร์ <laughs> เสียงเธอมาอ่ะไม่พูดภา,ดาพํำเพลงเดี๋ยวไปดูเอมวีตัวนี้ก่อนเนาะแ,แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน,นย,ยาวๆจ้ามีเสียงเพลงค้อยกเว้นขึ้นมาด้วย I like the feeling of having you around. Would always help myself back up when you push me down. Try to forgive it. You said you were down, but you'll never get it. You'll never get it. Well, I still. My time again. You mm -hmm. fight with me, play with my heart, yeah. then just say sorry like you're here You me, play with my heart, yeah. then just say sorry like you Wasting my time on rewind, trying to figure out when I'm scared to leave behind. Yeah, well I still remember mm -hmm. how you said I hold you down. I let your promise light my world, where your promise gone now. I'm I I your promise like my world and you promise gonna Oh. What you missed ain't nothing else like this. time I give up on you making time. But I block you on idea life. I'm moving on. Too many times after playing alone. You wanna know about me and me for easy eat, and I'll never hear another thing about ya. Well, I still remember how you said I'd hold you down. I'll let you promise. i now. Let you promise like my way. You can your promise gone now i'm kind of thinking about ya i'm kind of dreaming about ya i don't wanna math and sit i i แต่งแบบนี้ดูโตเนาะ แบบเห็นฉากนี้แล้วฉันนึกถึงแบบก็ล์ฟฟอยของแบบเกิจอเกนตอนนั้นเลยอ่ะปิดแม่นจ้าโอ้ เอ,อในหัวฉันกำลังตีกันยุ่งเหยิงไปหมดเลยอยะเธอตีเรื่องอะไรมันมีหลายแว็บหลายวูบในหัวมากที่ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังดูศิลปินเกาหลี <c oughs> ฉันกำลังดูเคป๊อปอยู่ <c oughs> <c oughs> มีกลิ่นความไม่มีไม่ใช่กลิ่นอะ่ะมีถ้านี่คืออาหารหนึ่งจานรสสัมผัสฉัน ฉันได้รสสัมผัสของความเป็นเคป๊อปสูงมากเลยใน MV นี้ใช่นะมันดูเป็นเกาหลีจริงๆฉันได้ถ้าบอกว่ารสสัมผัสม,มันคือความเป็นเกาหลีกลิ่นความเป็นอิจจีสูงมากและวิกลิ่นความเป็นเกิ <What? S 2> ล,กลเจนด้วยจะ มีความเป็นเกลเจเนเรชันมีความเป็นอีจีอีจีมันคือสมัยใหม่เนาะเกิด mm. มาแต่ความเป็นเกิลเจนมันก็คือความคลาสสิกของความเป็นเคป๊อปเกิลกรุ๊ปอบจังหวะเพลงแนวเพลงอะอีจีเลย mm. Mm. แต่พ๊อปเอ่ย ฉากเสื้อผ้าคอสตูมอะ่ะม,มีความเป็นเกลเจนแอบมีความเป็นเกลเจนหน่อยหน่อยไม่หน่อยหรอกว่ะเยอะอยู่เป็นเกลเจนตอนที่อยู่ครบด้วยนะแรงมากแรงไปอีกแน่คือคือเออถ้านพูดสรุปอง์รวมคือ เพลงเนี้ยมีความเป็นเคป๊อปอัตลักษณ์เป็นเคป๊อปสูงมากอืมจัดจ้านสีคอนทตดกันไปหมดฉากไม่ว่าจะฉากไม่ว่าจะพรอ็อพไม่ว่าจะไม่ว่าจะคอสตูมสีคอนทตดเสื้อสีกางเกงสีหนึ่งเสื้อสีหนึ่ง ชุดตัดกันแบบใส่สีสดแบบซึ่งเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปะใช้วิธีนี้ในการเล่าเรื่องผ่านเอ็มวีอะเยอะหลายวงซึ่งที่บอกเนี่ยที่ปียะกำลังพูดอยู่ไม่ใช่ผิดนะมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะที่เขาจะมีความระม้ดใครคึงคูนเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีมีกี่วง แสนก็วงได้มั้งมันมันก็ระไม้คล้ายคึงกันได้อยู่แล้วแหละแต่ถามว่าเออเราก็พูดด้วยด้วยด้วยเนื้อใจด้วยด้วยเนื้องานจริงๆว่าความรู้สึกที่เรารู้สึกเราเรารู้สึกถึงความเป็นเคป๊อปสูงมากในเอ็มวีนี้เหลือแค่ภาษาแหละที่เป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาเกาหลีก็คือใช่เพลงนี้ก็เป็นอังกฤษเวอร์ชันเนาะเป็นเป็นเป็นเวอร์ชันเพลงสาโกนเป็นนี่น่า เป็นซิงเกิลตัวแรกแม้ที่อีจีร้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดไม่ใช่ e อีจีอีจีเด้ยอีจีที่โฟอีฟร้องเป็นอังกฤษใช่ <version S 1> อันนี้เป็นเป็นเพลงแรกของโฟอีฟที่ตั้งใจจะให้เป็นภาษาอังกฤษเออเดี๋ยวแฟนขับอีจีมาแหกเธอนะอ,อ,อย่านะฉันรักเยจีมากนะเออ เพราะฉันพราะักลูกฉันมากไงแต่ฉันก็ไม่ได้บอกว่าแบบว่าโฟอิมมันจะมีความระไมัด้ายคึงูแล yes ้วมันจะเป็นเรื่องไม่ดีนะออืืมมก็ถ้าความเคเพราความเกิรกุ๊บเกาหลีเขาอินเตอร์ขนาดนั้นอะใช่เอ็วีตมเอมตัวนี้ถือว่าอินเตอร์มากนะมากนะเธอถือว่าเอ็นตถือว่าอินเตอร์แบบอินเตอร์เลยอ่ะ คือทุกอย่างมันมันไปด้วยกันในทิศทางเดียวกันทั้งหมด MV สีชุดฉาดคอสตูมสีชุดฉาดดนตรีไม่ได้ไม่ได้เบลึงบึงบังไม่ได้แบบว่ารีสับๆขนาดนั้นไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเร็วสับเร็วเร็วเป็นเพลงแบบไอ้นี่ขนาดนั้นแต่ว่าเป็นจังหวะที่เต้นสนุก แล้วก็ความหมายแบบเป็นจังหวะที่ททลงท่าได้หมดหอืมไม่ได้มีไม่ได้มีท่อนไหนหรือหรือโน้ตเมโลดี้ตัวไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยท่อนนี้ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ต้องใส่ท่าเต้นก็ได้หรืออะไรเงี้ยไม่มีนะคือทุกทั้ง <c oughs> ทั้งทั้งฮุกทั้งเอทั้งบีทั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะท่อนอะไรเออเหมาะแก่การเต้นแต่จะไม่ใช่การเต้นในจังหวะบีดหนักๆเธออก้ไหมไม่ใช่การเต้นแบบบีดบีด หนักๆบีสับๆัขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นเพลงเต้นสนุกเพลงหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฉันว่าเขาทำได้ดีคือการหาคาแรคเตอร์ของเด็กเจอ,อแต่ละคนเริ่มมีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วใช่การแต่งตัว มันไม่ได้เป็นแพทเทิร์นเดียวกันที่แต่งตัวกันเหมือนแบบว่าแพลตฟอร์มเดียวกันแต่งเหมือนล้วนอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ก็คือสไตล์ใครสไตล์มลันแหละมันจะมันการแต่งตัวให้เข้ากับเด็กว่าว่าผู้หญิงคนนี้มีสไตล์แบบไหนแล้วแต่งให้ตรงสไตล์ของเขามันจะขับขับคาริสม่าของเขาออกมาให้มันชัดแล้วเอมวีนี้ถือว่าทำได้ดีในการขับคาริสม่าเพราะแต่ละคนดูชายนิ่ง ดิชายนี่ไม่มีใครดอกอะไม่มีใครไม่มีใครพอแบบกล้องหันไปแพลนโฟกัสแล้วแล้วแล้วจะดอกกอดเฟรมหรือจะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเออถือว่าทำได้ดีในม v นี้ใช่ชอบชอบอชอบด้วยความ <c oughs> สีสันชูดชัด <c oughs> ชอบด้วยความน่ะด้วยความที่เออนั่นแหละชอบด้วยความด้วยแบบ มีหลายเฟรมมีหลายฉากเล่นเล่นกับสีเล่นกับเออชอบไม่ไพูดอะไรแล้ว <c oughs> เดอ,อฉันก็ชอบฉันชอบตอนเนืือเพลงกันด้วยก็คือแบบมันเหมือนกับว่าความหมายรวมๆเนาะก็คือเหมือนกับว่าแบบไม่จะพยายามจะไม่แคร์คนที่ไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยซึ่งแบบโอ้โหความหมายก็คือ เออมันก,นก็ก็ปังพอๆกับเอมวีเขาแหละเออไปได้ดีมากเลยเธอเออมันจะมีอีกอันนึงที่เหมือนอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วใส่เป็นเสื้อคลุมสีชมพูเหมือนอันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนเขาจะล้อเป็นเอดเป็นอีสเตอร์เอกของไอ้นี่เลยวิกตอเรียซีเตเลยอืมเออก็เดี่ยจะมีความวิกตอเรียเพราะว่าถ้าพูดถึง วิกตอเรียซีเกตก็เราก็จะนึกถึงผู้หญิงอะเนาะเป็นหลักอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เออใช่เลยชุดคลุมชุดคลุมเรื่มเรื่มสีชมพูกับแบบฉากสีม่วงอะไรเงี้ยอืแล้วก็ที่ขึ้นมาตอนแรกไงที่เป็นตุ๊กตาบาร์บี้อะแต่แบบเอาถุงคลุมหน้าเคนไว้ก็คือแบบเออถ้าไม่ไม่ชัดเจนก็ฉันก็ไม่แคร์แล้วนะถึงฉันจะเป็นบาร์บี้ฉันก็ไม่แคร์เคนแล้วนะอะไรเงี้ย อันเนี้ยช็อตช็อตเนี้ยทำแต่อันเนี้ยทำให้ฉันนึกถึงอิจีกับวันเดอื์เอ,อิหาว่าไปนะ Wonder ร์เกิลหลังๆวันนี้ก็เริ่มแบบมีคนเอามาร้องเอามาเต้นแปลกมากเลยทำไมอยู่ออดีเอาเอามาอีกก็ไม่รู้ฉันก็ไม่เข้าใจก็ถือโอเคอม,มีอะไรแวะธะว่าอินเตอร์ได้ไหมไปแบบไปอินเตอร์ได้ไหม จะไประดับนั้นฉันยังติดในเรื่องของการออกเสียงอืมอืมฉันว่าสำเนียงยังยังยังไม่ลื่นหูอืม ไม่รู้สิฉันรู้สึกว่าสำเนียงการการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันยังมันยังไม่ไม่ให้ความรู้สึกว่าแบบมันลื่นหูขนาดน,นั้นอ่อมอืมแต่ถามว่าในเรื่องดนตรีในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฉันติดไหมไม่ติดเลยไม่ติดเลย <ๆ S 2> เพียงแต่อันเนี้ยจะพอพอมันมีเนื้อรองแล้วการออกเสียงของแต่ละคนน่ะมันยังฉันยังรู้สึกว่ามันมันยังไม่ลื่นหูอะ่ะ มากขนาดนั้นเออแต่ถ้าถามว่าตัวเอมวีอินเตอร์ไมอันหูอินเตอร์สุดๆของสุดๆแล้วค่ะเนี่ยก็จบไปแล้วสำหรับเพลงบอชชาของโฟอีฟแย่เกียดมากบอชชาต้องแบบอืมก็อย่าลืมไปดูกันค่ะเพราะต้องบอกว่าเอมวีถือว่าอินเตอร์ไมอินเตอร์เลยใช่ถือว่า ดูเราชอบอะดูดูดูเราชอบแล้วก็อย่าลืมไปดูไปตามดูกันแล้วก็ตามนั้นจ่าติดตามแต่แปนะจ๊าสาวโฟอีฟสวยบานสะพรั่งงดงามขึ้นทุกวันวันนี้ค่าก่อนจะไปฝากกดไลค์แชร์ครั้และอย่าลืมกด Subscribe เป็นเพื่อนเราด้วยนะจ๊ะคอนเทนต์จะมาเรื่อยๆค่ะจะทำเรื่อยๆนะคะหลังจากยุ่งเหยิงกับอะไรบ้างอะไรต้ออะไรมากมายหลายสิ่งก็ จะทยอยทยอยมาแล้วกันจ้าอาตวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าค่ะครับสวัสดีเจ้าสวัสดีครับ